หลายคนตกตะลึงพรึงเพริดมากคือข่าวเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่
ครับ
8 มกราเดือนที่แล้ว
ครับ
อยู่ๆมีสสอดีตสสท่านหนึ่งคือคุณวัชระเนี่ยบอกเฮ้ยคุณรู้ไหมสนามบินดอนเมืองมีประตูลับ
ครับ
ไปเจอกันอีท่าไหนครับพี่แจ็ค
เพราะว่าพี่น้องในการท่านะครับได้ชี้เบาะแสให้ผมแล้วพาผมไปดูและได้เห็นว่ามันส่อว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายจริงและผิดกฎการบินระหว่างประเทศด้วย ซึ่งปกติถ้าพี่น้องประชาชนทุกคนจะโดยสารเครื่องบินไม่ว่าในหรือนอกประเทศ เราก็ต้องเข้าตามตรอกแล้วก็ไปสแกนไปอะไรต่ออะไรมีการกางมือตรวจเอาเข็มขัดออกนะครับเพื่อที่จะผ่านการตรวจจากการท่า
ครับ
ว่าไม่มีของผิดกฎหมายไม่มีสิ่งที่เป็นอาวุธนะครับและยิ่งถ้าไปต่างประเทศยิ่งแล้วใหญ่นะครับอาจจะมีการค้นกระเป๋า ด้วยซ้ำไป นะครับ
ครับ
ซึ่งการเข้าออกที่สนามบินก็ต้องผ่านตม. ผ่าน ศุลกากร ผ่านตม.ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
ทีนี้ปรากฏว่า ประตูลับที่สนามบินดอนเมืองนี้ สร้างติดกับโรงเก็บเครื่องบินของเอกชน คือเป็นเอกชนที่สามารถเอากุญแจไปไข เปิดปิดประตูได้ตลอด 24 ชั่วโมง
เดี๋ยวไล่เลียงนิดหนึ่งนะ
ครับ
คือคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเป็นคนไทย
ครับ
คุณผู้ชมจะโดยสารเครื่องบิน
และต่างชาติก็ตาม
ถ้า ใครก็ตามเอางี้ก่อนในประเทศ
ครับ
เราก็จะเจอ2อันก็คือ ไอ้ด่านรักษาความปลอดภัยที่พี่แจ็คบอกอะจะต้องผ่านไอ้ประตูนั้นใครตีดก็ต้องไปกางแขน
ครับ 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 ครับ
กระเป๋าก็ต้องถูกเอ็กซเรย์ไม่ว่าจะใต้ท้องเครื่องหรือจะเป็นตัวที่หิ้วขึ้นไป
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสิ่งผิดกฎหมายทั้งอะไรแต่ถ้าต่างประเทศก็จะมี3ด่านคือด่านรักษาความปลอดภัย
ครับ ครับ
ตม.และศุลกากร
ครับ
ทีนี้ประตูที่ว่าเนี่ยมันไปอยู่ในโรงเก็บเครื่องบิน
ไปอยู่
เอกชน
ใช่ครับไปอยู่ติดกับไปอยู่ที่ผนังของโรงเก็บเครื่องบินของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เขามีเครื่องบินที่เก็บอยู่ในนั้น
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้น คนที่จะได้เปรียบหรือตามที่เราคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้คุณสามารถเปิดให้ใครเข้าออกได้สิวะ
ครับ
ก็คือคนที่จะต้องโดยสารเครื่องบินเอกชน
ใช่
รายนี้
ใช่ครับ
อันนี้เราสันนิษฐานอย่างนี้ก่อนเชิญต่อเลยครับ
ครับซึ่งประตูนี้ครับมีการทราบว่ามีการขออนุมัติ จากท่าอากาศยานดอนเมือง ในการทำประตูนี้ประมาณปี 62 63 ประมาณนี้นะครับซึ่งอยู่ในยุคของรัฐมนตรีท่านหนึ่ง และมีการอนุมัติให้ ทำประตูปิดเปิดออกมาสู่ทางสาธารณะได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่อว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
อธิบายเพิ่มนิดนึง
ครับ
ประตูเนี้ยถ้าเปิด ออกจากโรงเก็บเครื่องบิน
ครับ
ที่บอกว่าเปิดมาทางสาธารณะนี่คืออะไรถนนเลยเหรอ
ครับ คือถนนเลยครับสมมุติว่าพี่น้องก็รู้จักสนามบินดอนเมืองนะครับถ้าเรามาจาก
ครับ
รังสิตโอเคผ่านหน้าสนามบินดอนเมืองแล้วเราจะ เห็นว่าพอเลยติดกับสนามบินจะมีปั๊มปตท.
ครับ
เราเลี้ยวซ้ายเข้าทางปั๊มปตท.ครับ เลี้ยวเข้าไปเราก็จะผ่านโรงเก็บเครื่องบินของบริษัทเอกชนหลายแห่งนะครับแต่ไปถึง แห่งแห่งหนึ่งครับปรากฏว่ามีถนนสร้างเว้าเข้าไป และทำตาข่ายกั้นเว้าเข้าไปข้างในแต่โรงอื่นๆนี่ตาข่ายกั้นเขาจะอยู่ติดริมถนนหมดไม่สามารถที่เอารถเข้าไปจอดได้ แต่เฉพาะโรงนี้เนี่ยเป็นพิเศษครับ มีถนนเนี่ยเข้าไปถึงติดกับโรงเก็บเครื่องบิน และทำประตูตรงนั้นส่วนตาข่ายเนี่ย ตาข่ายก็คือนั่นครับ
ดูรูปไปด้วย
ตาข่าย
ดูภาพไป
ประตูตาข่ายเหล็กจะอยู่ถัดจากประตูที่เปิดปิดได้ และประตูนั้นนะครับก็จะมีบันได3ขั้น นะครับบันได3ขั้นเนี่ยก็ถ้าท่านใส่ส้นสูงก็เดินได้สบายนะครับ
จินตนาการว่าไม่ต้องจินตนาการแต่คิดความเป็นจริงว่าหลังประตูนั้นคือโรงเก็บเครื่องบิน
ถูกต้องครับ
ถ้ารั้วตะข่ายกินมาที่ประตูไอ้อย่างนี้ยังโอเคเพราะมันไม่สามารถเข้าออกได้โดยสะดวก
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่นี่คือพอออกมาแล้วจะเป็นนายคนไหนนางคนไหนนางสาวคนไหนหนีคดียังไงก็เดินได้เลย
ครับไม่ว่าจะมาจากฮ่องกงจะมาจากสิงคโปร์
ดูใบ
ผมไม่ได้พูดนะครับ
ผมพูดเองก็ได้ฮะเพราะดูใบดูต้นดูดอกได้หมด
ครับ คือ ไม่ก็คือผมเนี่ยดูตัวเองพอ
<laughs>
คือเมื่อผมเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ชอบธรรมและมีพี่น้องประชาชนในการท่าเนี่ยแจ้งเบาะแส ผมในฐานะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราก็ไม่อาจที่จะนิ่งดูดายอยู่ได้นะครับเพราะ อดีตสสหรืออดีตสมาชิกรัฐสภา แต่ละท่านเนี่ยก็จะได้เงินกองทุนรัฐสภาเป็นเงินยังชีพนะครับอย่างผมเนี่ย สมัยก่อนได้ 24,000 นะครับต่อเดือนพอในยุคคสช.เห็นว่าไอ้พวกนักการเมืองมาได้เยอะไปก็ตัดเหลือแค่ 12,000 แล้วก็ต่อมาสมัยยุคท่านอาจารย์วันนอวันมูฮัมหมัดนอมัทาท่านก็เพิ่มให้เท่าเดิม คือให้สิทธิตามเดิมคือได้เดือนละ 24,000
คือเราก็ยังคงต้องทำหน้าที่ให้สมกับเงินภาษี
ให้สมกับเงินที่พี่น้องประชาชนจ่ายภาษีให้เรา แต่ว่าเดือนที่ผ่านมายังไม่ได้เพราะว่าสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าเงินหมด ก็ไม่ทราบว่าเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยบริหารงานอย่างไรนะครับนั่นไม่สำคัญ
คือพี่แจ๊คกำลังบอกว่า ไม่ต้องมาถามว่าทำไมวัชระต้องมาถามทำเรื่องนี้
ใช่ครับเพราะเราเป็นอดีต
เขายังเป็นประชาชนคนไทยและเป็นอดีตผู้แทน
เป็นอดีตผู้แทนเรามีความสำนึกตลอดเวลาว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยให้โอกาสมาเป็นสสในนามพรรคประชาธิปัตย์
ทีนี้กลับเข้าไป
ครับ
พอคนในการท่าที่เขาทนไม่ไหวเขามาร้องอดีตสสวัชระ
ครับ ครับ
วันที่ไปดูเนี่ยมีการขัดขวางไหม
อ๋อไม่มีครับ ไม่มีการขัดขวางใดๆทั้งสิ้นแต่มีกล้องวงจรปิดซึ่งกล้องวงจรปิดมีอยู่ตรงนั้นเนี่ยหลายตัว
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ขอให้ปปช.นะครับได้เรียก สำเนากล้องวงจรปิดย้อนหลัง ให้นานที่สุดเท่าที่นานได้เนี่ยเอามาดูว่าใครเปิดเข้าออกบ้าง ก็จะเห็น
แล้วมีกุญแจไขไหมวันนั้น
คือผมเนี่ยพวกเราไม่มีกุญแจอยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปประสานกับช่างทำกุญแจหรือว่า
ไม่หมายความว่ามีคนมาเปิดให้เราเห็นไหมเปิดเข้าออกให้เราดูไหม
คือตอนผมไปเนี่ย ไม่มีนะครับเพราะว่าเขาคงไม่มาเปิดกลางวันแสกๆอย่างนี้ นะครับ และผมก็ได้พาท่านเจ้าที่ปปช.ซึ่งเป็นคณะสอบสวนข้อเท็จจริง ไปนั่นนะสองท่านครับ ไปชี้จุดเกิดเหตุไปชี้ให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นประตูนี้นะมีใช้กุญแจอย่างนี้นะ แล้วก็ เจ้าที่ปปช.ทั้งสองท่านเนี่ย ก็ไปดูที่เกิดเหตุชัดเจน
คุณวัชระพูดให้ฟังมากกว่านี้ได้ไหมตอนนี้ทางขวา มีรั้วตะข่ายกั้น
ครับ
เราไม่สามารถเดินเข้าไปได้ใครก็เดินเข้าไปไม่ได้ถ้าเจ้าของพื้นที่เขาไม่อนุญาต
ครับ แล้วก็ ครับของท่าการท่าหรือสนามบินดอนเมืองไม่อนุญาตเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับไอ้ป้ายขาวแดงนั้นก็คือเขตหวงห้าม
ทีนี้ ทางซ้ายล่ะครับทางที่เจ้าหน้าที่หญิงเขายืนเนี่ยแล้วไปทางซ้ายเป็นอะไรฮะ
เป็นถนนครับออกไปก็เป็นถนนที่สามารถยูเทิร์นกลับไปหน้าปั๊มปตท.ได้เลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยปรากฏว่าที่น่าสงสัยขึ้นไปใหญ่ครับกรมทางหลวงไปสร้างถนนเชื่อมต่อบริเวณนั้น คือสามารถที่จะ พอรถ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ของท่านหรือรถเบนซ์ของท่านจอดตรงนั้นพอรับปุ๊บ รถก็ยูเทิร์น ขึ้นสะพานของกรมทางหลวงได้เลย
ขึ้นโทเวย์ได้เลย โอ้คือคุณผู้ชมถ้าดู
คือ เรียกว่า รู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนาแบบ tag team คือกรมทางหลวงเนี่ยได้สร้างซอยตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นถนนใหญ่มากและมีถนนที่สามารถที่จะไปได้หลายทาง
คือถ้าดูด้วยสายตานี้เอาไม่ได้ประชดประชันหรืออะไรอย่าว่าแต่รถเบนซ์อย่าว่าแต่รถหรูๆคันเดียวเลยมาสัก5
ครับ
คันเป็นกองทัพก็จอดได้
อ๋อ 5 คันจอดได้หมดครับ5 คันจอดเรียงได้หมด รถตู้
รถเบนซ์รับคนบวกด้วยบอดี้การ์ดอีก4 คัน8 คันก็ยังจอดได้
8 คันจอดหมดครับ
โอ้โห เอาละสิ
คือปกติเนี่ยโรงเก็บเครื่องบินของบริษัทเอกชนบริษัทอื่นๆนะครับรั้วนั่นนะฮะรั้วเหล็กที่สูงประมาณสัก2 เมตรครึ่งหรือ3 เมตรนั่นนะครับรั้วเนี่ยจะอยู่ เถิบออกมาด้านนอกติดริมถนนเลยเพื่อไม่ให้คนเนี่ยเลี้ยวเข้าไป
ไม่ให้มีการลักลอบออกก็แล้วกัน
ครับ
คือตามหลักขั้นตอนต่อให้คุณโดยสารเครื่องบินส่วนตัวของเอกชนมา
ครับ ครับ
คุณแจ็คคุณวัชระอาจจะรู้มากกว่าผมแต่ว่าพอคุณลงหรือคุณจะขึ้น
ครับ
ถ้าคุณจะไปผู้โดยสารต้องผ่านขั้นตอนทั้งหมดอยู่แล้วตามปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยิ่งลงเนี่ยคุณผู้ชมยิ่งหนักยิ่งลงเนี่ยต่อให้คุณไม่ได้ไปเข้าเกตปกติของเขาแต่เขาก็จะต้องให้คุณเดินผ่านประตู
ครับ ครับ
จากลงจากที่จอด
ครับ
ไปผ่านขั้นตอนอยู่ดีแต่อันนี้ถ้าเราสันนิษฐานตามนี้คือเครื่องบินเลี้ยวเข้าจอดในโรงเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมุดดินไม่ต้องดำดินไม่ต้องช่องทางธรรมชาติ
อ๋อไม่ต้องไปช่องทางธรรมชาติอย่างที่ว่าแล้ว อันนี้สะดวกกว่าเยอะ และสร้างมาในปีประมาณ2563คือสร้างมาแล้วประมาณ
5 ปี
5 ปีนะครับซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่ามันสอว่าผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายศุลกากร กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองหรือกฎหมายการบินระหว่างประเทศของสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศองค์การบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือองค์การความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรป ทั้ง3องค์กรเนี่ยสอว่าผิดหลักเกณฑ์ของทั้ง3องค์กรนี้ทั้งสิ้นเพราะมีประตูที่สามารถเปิดเข้าออกโดย เอกชน ไม่ใช่โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับโดยเอกชนสามารถเข้าออกสนามบินนี้ได้ตลอดเวลา
ทีนี้คำถามมีสัก 2-3 คำถามในช่วงนี้ก่อนอย่างแรกวันที่ไปเนี่ยคุณวัชระไปด้วย
ครับ
เจ้าหน้าที่ปปช.ไป
ครับ
ตัวของบริษัทเอกชนเนี่ยเขาออกมารับหน้าไหมมีไหม
อ๋อไม่มีครับเพราะว่า
ไม่มีนะอ้าวอย่างที่หนึ่งก่อนไม่มีสองการเปิดเข้าเปิดออกให้ดูไม่เห็น
ครับ ครับ
การชี้แจงว่าสำหรับทำอะไรประตูนี้ก็ไม่มี
ครับ
เพราะ
ก็เป็นหน้าที่ของปปช.ครับที่จะต้องเข้าไปด้านในนะครับไปบอกผู้อำนวยการการท่าและไปดูประตูนั้นจากด้านใน
ครับ
นะครับว่ามีสภาพเป็นอย่างไร
เข้าใจแต่คือลักษณะนี้มันสอบพิรุธแน่ๆอยู่แล้ว เราไม่ได้บอกว่าคุณใครผ่านเข้าออก
คือ ครับคือมันส่อว่า เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและเป็นการใช้อภิสิทธิ์ชน
ฮะ
ครับอยู่เหนือประชาชนทั้งประเทศ
ครับครับ
โดยที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ต้องปฏิบัติในท่าอากาศยาน และปปช.ครับต้องมีหน้าที่
เข้าใจครับ ครับ ฮะ
สอบสวนว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย มาตราใดพระราชบัญญัติใดและรวมถึงผิดจริยธรรมทางการเมืองหรือไม่
ครับ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่